ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานดำรงภาพยนตร์นะครับ ทำการฉายอยู่ที่บ้านโนนพลวงตรงนี้นะครับ
ในจังหวัดใด
ดำรงคมสันต์ CINEMA
ไม่ถึง
ตอนนี้ก็กำลังรอทางด้านของ พิธีการทำขวัญนาคให้เสร็จก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่ม การลองเครื่องเสียง ตอนนี้ก็ชมในส่วนของ ระบบไฟไปก่อนนะครับ
และกราบบนตักแม่
ไฟจริงในค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่ากล้องตัวนี้มันสว่างเกินไปนะครับ ทีมงานดำรงภาพยนตร์นะครับ
ดูแม่
บ้านเจ้าภาพอยู่นู่นนะครับ
ยาข้างๆสองมือให้ที่เป็นคนเป็นว่า เลี้ยงมือให้ถ่ายเป็นนี้เป็นคนใจ ให้ถือท้อง
จอยักษ์นะครับ หนังกลางแปลงบุรีรัมย์ ดำรงคมสันต์ CINEMA ภาพยนตร์
หลักที่